วันนี้จะมาสอนหา ชุดเอเลี่ยน ไปดู เดี๋ยวจะเสกรถก่อน อุ้ยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเอามาดีกว่า คลิปนี้รีบทำเลยจะไม่ค่อยมีอะไรนะ โอ้โห ขับอย่างยาก ไม่น่าเอามาเลย ให้มาที่โรงงานนะ แล้วกระโดดต้นไม้ ให้ขึ้นไปบนหลังคาให้ได้ จริงๆมีหลายวิธีขึ้นนะ แต่ขึ้นทางนี้ง่ายสุดละมั้ง พอได้แล้วให้ไปที่หลังปล่องไฟจะมีรูแล้วลงไป แล้วเดินไปเรื่อยๆจะเจอกับห้องเอเลี่ยนให้เข้าไป นี่ก็จะได้แล้วชุดเอเลี่ยนแบบนี้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ